สวัสดีค่ะแนนลำปำนะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของลำปำนะคะสามตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ทางบริษัทลำปำเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเพื่อไก่ชนนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมขายดีมากๆ ผลตอบรับกระแสตอบรับคือดีมากค่ะ ลูกค้าต่างบอกว่ามันเห็นผลจริงนะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมุนไพรค่ะ เป็นเม็ดลูกกลอนนะคะ ทั้งสามตัวเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันทีละตัวเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะตัวนี้นะคะเป็น ไอ บี ดี สองเก้าสอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยบำรุงกำลังแล้วก็ลดการเมื่อยล้านะคะ ตัวนี้นี่คือถ้าเกิดไก่กินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการบินค่ะทำให้ไก่ของเราเนี่ยบินดีขึ้น ตัวนี้มีลูกค้ากระซิบบอกมานะคะว่าใช้แล้วไก่บินดีแล้วก็ตีแรงมากๆเลยนะคะสำหรับ ไอ บี ดี สองเก้าสอง ตัวนี้นะคะจะเป็นเม็ดสีดำๆนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ ก็จะมี สองร้อย เม็ดนะคะ กระปุกละ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ ส่วนตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็น ไอ บี ดี สี่เก้าสี่ ค่ะ เป็นเม็ดสีแดงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยฟอกเลือดนะคะ ป้องกันไม่ให้ไก่เราเนี่ยหน้าซีดนะคะ ทำให้ไก่แข็งแรง แล้วก็สมบูรณ์ แล้วก็สดชื่นปราดเปรียวนะคะ ตัวนี้เราก็ทำให้ไก่เราเนี่ยทนขึ้นด้วย แล้วก็ไม่อ้วนนะคะ ตัวนี้นี่เนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในช่วงอากาศหนาวๆแล้วคือแบบว่าไก่กินเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีไก่กินแล้วนอนใช่ไหมคะ แบบอากาศหนาวแล้วก็จะทำให้ไก่มีแต่ไขมันกินแล้วนอนอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานนะคะ จึงทำให้ไก่ไม่อ้วน แล้วก็อึดทนมากๆในตอนชนนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำเลยค่ะ ส่วนตัวต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็น ไอ บี ดี หกเก้าหก ค่ะ ตัวนี้นี่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสมุนไพรเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีสมุนไพรทั้งหมดถึง แปดสิบ ชนิดด้วยกันนะคะ รวมอยู่ใน ไอ บี ดี หกเก้าหก แล้วคือลูกค้าไม่ต้องไปหาสมุนไพรให้ยุ่งยากแล้วนะคะ ก็ทางบริษัททางบริษัทลำปำเนี่ยคือคิดค้นมาให้แล้วก็บรรจุมาให้ในรูปแบบเม็ด แล้วก็กินง่ายด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสมุนไพร แปดสิบ ชนิดตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ไก่นะคะอึดทนมากขึ้นค่ะ เมื่อใช้รวมกันทั้งหมด สาม ตัวนี้นะคะ รับรองว่าไก่เราแข็งแรงแล้วก็บินดีแล้วก็อึดทนแน่นอนค่ะ เห็นผลชัดเจนนะคะ อันนี้คือแนนท้าให้ลองเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยที่ใช้แล้วนะคะ ก็คือมีผลตอบรับดีมาก แล้วก็มีรีวิว มีรีวิวนะคะว่ามันดีจริงๆ ก็ยังไงลองทักมาขอดูรีวิวกันก่อนได้นะคะ เพื่อความมั่นใจก่อน เป็นการตัดสินใจในการซื้อได้นะคะ อันนี้ก็ดีมากๆ อันนี้คอนแม่ค้า confirm เลยค่ะ แม่ค้าได้ลองใช้แล้วนะคะ ก็ ทั้งหมดนี้นะคะ กระปุกละ สองร้อย เม็ดนะคะ มีกระปุกละกระปุกละ สองร้อย เม็ด กระปุกราคากระปุกละ สี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะ มีโปรโมชั่นให้ค่ะในราคาทั้งหมด สาม กระปุก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ปกตินะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าจัดโปรโมชั่นให้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นสินค้าใหม่ ก็จำหน่ายในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปนะคะ แนนลำปำภาษาไทยนะคะ แล้วก็ลองทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกันก่อนได้ ทักมาขอดูรีวิวได้นะคะ หรือไม่อีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อก็คือเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ โทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สอง ศูนย์ สอง เก้า สาม แล้วก็บอกว่าคุณแนนขอเอ่อสั่งสินค้าเป็นชุด ไอ บี ดี นะคะ สาม กระปุกราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ได้เลยค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือเป็น ไลน์ นะคะ ไอ ดี นะคะ เอส ที เอ็น ศูนย์ หก S สิงคโปร์นะคะ แล้วก็ T Thailand แล้วก็ เอ็น ศูนย์ หก นะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจนะคะ ก็ลองโทรเข้ามาได้นะคะ แม่ค้าใจดีค่ะ แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ